สวัสดีทุกคนนะคะ ในบทความนี้นะคะ ก็มีเรื่องราวดีๆจากหนังสือจิตวิทยาว่าด้วยเงิน โดยสมมติฐานของหนังสือเล่มนี้เชื่อว่าการจัดการเงินได้ดี ไม่จำเป็นว่าจะต้องมีความรู้ทางการเงินมาก จึงจะประสบความสำเร็จ แต่จะเกี่ยวข้องอย่างมากกับพฤติกรรมทางการเงิน เพราะความสำเร็จทางการเงินไม่ได้เป็นวิทยาศาสตร์แบบตรงไปตรงมา หนังสือเล่มนี้ใช้การเล่าเรื่องราวสั้นๆ เพื่อทำให้เห็นว่าทักษะด้านอารมณ์ และการบริหารจัดการความคิดมีความสำคัญอย่างมากกับความรู้เรื่องการเงินค่ะ และนี่คือบทสรุป ห้า ข้อคิดจากหนังสือเล่มดังกล่าว หนึ่ง อิสรภาพทางการเงิน หลายคนอาจจะเข้าใจว่าการมีอิสรภาพทางการเงินคือการมีเงินเยอะๆ แต่ผู้เขียนมีแนวคิดว่าการมีอิสรภาพทางการเงินก็คือการที่เราสามารถทำอะไรก็ได้ตามที่เราต้องการ สามารถใช้จ่ายได้โดยไม่ต้องพะวงหน้าพะวงหลัง สามารถใช้เงินได้โดยไม่ต้องมีความเครียดเข้ามาเกี่ยวข้องนี่เองค่ะ สอง การออม การสร้างความมั่งคั่งไม่จำเป็นต้องมีรายได้สูง แต่สิ่งที่สำคัญกว่าก็คืออัตราการออมของเรานี่เองค่ะ เพราะความมั่งคั่งเกิดจากการสะสมของเงินที่เหลือหลังจากที่เราใช้จ่าย แม้ว่าผลตอบแทนจากการลงทุนสามารถเพิ่มความมั่งคั่งให้เราได้นะคะ แต่กลยุทธ์ในการลงทุนนั้นนะคะ จะได้ผลนานแค่ไหน และตลาดจะให้ความร่วมมือกับเราหรือเปล่า เป็นเรื่องที่ไม่แน่นอนใช่ไหมล่ะคะ แต่สิ่งสำคัญที่สุดที่ทำให้เราออมเงินได้ก็คือการลดช่องว่างระหว่างความอยากได้กับรายได้ของเรานี่เองค่ะ เราจะใช้จ่ายน้อยลง ถ้าเรามีความอยากได้ลดลง และความอยากได้ของเราลดลง ถ้าเราสนใจสิ่งที่คนอื่นคิดกับเราน้อยลง การปรับลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นก็จะทำให้เรามีเงินออมเหลือมากขึ้นได้ค่ะ สาม การลงทุนค่ะ การลงทุนที่ดีนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะได้รับผลตอบแทนที่สูงที่สุดค่ะ เนื่องจากผลตอบแทนที่ดีที่สุดมันจะมาพร้อมกับโชคและความเสี่ยงค่ะ เพราะฉะนั้นการลงทุนที่ดีที่สุดก็คือการลงทุนแล้วทำให้เรากินอิ่มนอนหลับได้สนิทตลอดทั้งคืนนี่เองค่ะ บางคนไม่สามารถนอนหลับสนิทได้จนกว่าจะได้รับผลตอบแทนที่สูงที่สุด บางคนจะหลับสนิทได้อย่างเต็มที่เมื่อลงทุนอย่างระมัดระวังค่ะ ต่างคนต่างความคิดจึงควรเลือกลงทุนที่เหมาะสมกับตัวเราเองค่ะ หากต้องการเป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จ สิ่งเดียวที่คุณทำได้ก็คือการเพิ่มระยะเวลาการลงทุนตัวอย่างของ วอร์เรน บัฟเฟ่ต์ ทักษะของเขาก็คือไหวพริบในการลงทุนนี่เองค่ะ แต่กุญแจที่นำไปสู่ความสำเร็จของเขาก็คือเวลา เขาเป็นนักลงทุนที่ลงทุนมาเป็นเวลานานค่ะ ผ่านวิกฤตทางเศรษฐกิจมามากมาย เขาไม่ตื่นตกใจแล้วก็ขายหุ้นในระหว่างที่เศรษฐกิจหดตัว เขาไม่ได้ยึดติดกับกลยุทธ์ใดกลยุทธ์หนึ่งค่ะ และเขาก็ไม่ได้พึ่งพาเงินของคนอื่น เขาไม่ก่อหนี้ เขาไม่ได้หมดไฟแล้วก็ล้มเลิก เคล็ดลับความสำเร็จของการลงทุนของเขาก็คือ เขาลงทุนอย่างต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลานาน เพื่อมีเวลาให้เงินได้ทบต้นทบดอกนี่เองค่ะ สี่ ตั้งเป้าหมายในการออม เป็นเรื่องที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะออมเงินเพื่อซื้อรถ วางเงินดาวน์บ้าน แต่อย่าลืมนะคะ การออมเงินโดยไม่จำเป็นต้องหาเหตุผลในการออมเงินค่ะ เพราะยังมีเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตที่เราไม่สามารถคาดเดาได้ ดังนั้นนะคะ ควรออมเงินเพื่อให้มีเงินสำรองไว้ใช้ในยามฉุกเฉินด้วย แม้ว่าเรานะคะจะตั้งเป้าหมายการออมเงินเพื่ออนาคต แต่อย่าลืมนะคะว่าอนาคตเป็นเรื่องไม่แน่นอนค่ะ ควรวางแผนเพื่อรองรับหากไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ เช่น การวางแผนเกษียณโดยใช้อัตราผลตอบแทนเฉลี่ยในอดีต เพื่อประมาณการยอดเงินที่คาดว่าจะได้รับในอนาคตเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผล แต่อย่าลืมนะคะว่าหากผลตอบแทนในอนาคตไม่เป็นเหมือนในอดีตที่ผ่านมาจะทำยังไง ดังนั้นนะคะควรหลีกเลี่ยงการตั้งเป้าหมายการเงิน โดยคาดหวังผลตอบแทนจากการลงทุนที่สุดโต่งเกินไป วิธีที่ดีที่สุดคือการตั้งเป้าหมายการเงินโดยคาดหวังผลตอบแทนให้ต่ำเข้าไว้ค่ะ แล้ววางแผนเพิ่มอัตราการออมมากขึ้น เพื่อให้ได้ตามเป้าหมายที่ต้องการค่ะ หากผลตอบแทนที่ได้รับจริงสูงกว่าที่คาดไว้นั่นคือโบนัสนี่เองค่ะ ห้า ความมั่งคั่งกับความสุขหลายคนเข้าใจนะคะว่ามีความมั่งคั่งก็จะทำให้เรามีความสุข แต่ผู้เชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุเขาสัมภาษณ์ผู้สูงอายุชาวอเมริกัน หนึ่งพัน คนเพื่อค้นหาบทเรียนสำคัญจากประสบการณ์ชีวิตหลายสิบปีเลยค่ะ สรุปได้ว่าผู้สูงอายุส่วนใหญ่บอกว่าสิ่งที่ทำให้ความสุขมากที่สุดก็คือมิตรภาพที่มีคุณภาพและความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างค่ะ ซึ่งการมีมิตรภาพและความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเราได้ใช้เวลาอย่างคุณภาพกับพวกเขาหรือไม่ไม่มีใครเลยนะคะที่บอกว่าต้องทำงานให้หนักที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อที่จะเอาเงินไปซื้อในสิ่งที่ต้องการ ดังนั้นนะคะ คุณค่าที่แท้จริงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของความมั่งคั่งก็คือการที่เรามีเงินเพื่อซื้อเวลาได้ มีเงินใช้จ่ายได้โดยไม่ต้องกังวล มีเงินสำรองค่าใช้จ่ายฉุกเฉิน และเลือกที่จะหยุดทำงานหรือเกษียณได้ในเวลาที่ต้องการค่ะจาก ห้า ข้อคิดข้างต้นนี้นะคะ เป็นเพียงส่วนหนึ่งของหนังสือจิตวิทยาว่าด้วยเงิน ที่หยิบมาฝากเป็นเพียงแค่แนวคิดสำคัญของหนังสือเล่มนี้นะคะ ซึ่งสรุปได้ว่าความรู้ด้านการเงินนั้นเป็นเรื่องสำคัญค่ะ แต่ที่สำคัญกว่าคือการลงมือทำนี่เองค่ะ พร้อมการควบคุมความยากของตนเองที่จะช่วยทำให้เราสามารถคุมรายจ่าย และทำให้มีเงินออมเพิ่มขึ้นได้มากกว่าการพยายามหารายได้เพิ่ม หรือเพิ่มผลตอบแทนจากการลงทุนค่ะ นอกจากนี้นะคะ การออมเงินเพื่อเป้าหมายต่างๆ เป็นเรื่องที่สำคัญเช่นกันนะคะ แต่อย่าลืมการออมเงินโดยไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลด้วยค่ะ เพราะเหตุการณ์ในอนาคตล้วนไม่แน่นอน รวมไปถึงการออมเงินไปกับการลงทุนเพื่อผลตอบแทนในแบบที่ทำให้เราไม่ต้องกังวลมากเกินไป เพราะว่าการลงทุนมาพร้อมกับโชคและความเสี่ยง หากอยากประสบความสำเร็จด้านการลงทุนต้องมีระยะเวลามากพอ รอโดยไม่ต้องตระหนกใจในยามที่เกิดวิกฤต แล้วความมั่งคั่งที่แท้จริงจะมาพร้อมกับความสุขค่ะ